การเบิ่งวางนี้ ไม่ มาเบิ่งอยู่นี่ นี่อยู่นี่ เราเห็นสอง อยู่นี่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบพ้อกับเฮานะคะในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ
ครับ
มื้อนี้กะ มาเก็บดอกกระเจียวเก่านะคะ
ครับสำรวจป่าคือเก่า
แม่น
ว่าเราได้ไปเลยคือเก่า
มาเบิ่งดอกกระเจียวผักหวานคือเก่า
ครับถ้ามันมีแนวอื่นเนาะ
แม่น
ครับ เอาไปรุ่นไปเชียร์น้ำกันเลย
จ้า
นี่ สองดอกแรกเฮา
นี่อีก
อาร์จีนะ ฮึบ
อืม
อืม
นี่
สวยงามตามท้องเรื่อง
แม่นมื้อนี้เราจะเลาะหาทั้งดอกกระเจียวทั้งผักหวาน นะคะ
ครับ ให้มันได้
แม่น
ไป นี่ดอกนึงครับ ฮึบ ฮึ นี่ โอ้ครับอยู่นี่สามดอกเลยเบิ่ง นี่ ไม่ มาเบิ่งอยู่นี่
ตูมทั้งหมดเลย บุ้ย
เงาเดียวได้นี่
นี่
อืม อืมดอกนี่ นี่ ฮึบ เบิ่ง
อืมเขาปั่นหน่อไม้เนาะ
ให้มันสามดอก อืม ฮึบ นี่ วาด วาดมีแต่จีจีแถวนี้ โอ้ผ่าเป็นโลกซ้ำโอ้เบิ่ง โอ้ยเบิ่ง
รุ่นลูกเนี่ยนะคะรุ่นนี้
<laughs> มันบ่จึกตื้นเด้อันเจียวขาวมันบ่คือเจียวแดง
อืม
อืม เจียวขาวท้องหลาครับมื้อนี้ ฝนบ่ตกอะ เจียวแดงก็บ่อยากปรุงครับ
แม่นกระเจียวแดงเพิ่นมักฝนนะคะ
อืม มากฝนมากเปียกๆเนาะ
ซุ่มๆแล้วเกิดดี
อืม
กูดอกหนึ่งบักใหญ่นะกู โอ้
โอ้มีแต่งามๆ โอ้ มันมีดอกน้อยพร้อม แม่นบ่อันนั้น
แม่นอยู่
เอาแม่งอันนี้คือตอมมาทาง
อ๋อ
อืม มันดีขนาด อ้าดอกไงเด้อ
ใหญ่แห้งดอก โอ้
เบิ่ง
<laughs> มาหมดเงาเลย เขียวขนาดเลยนี่
อืม อ้าดอกนี่ หืมขามันใหญ่เลย
โอ้ดอกใหญ่แท้
โอ้
ว้าว
ย ขึ้นมาเบิดเลยในการขนาด ห้าดอกนี่ ฮึบ นี่ นี่ โอ้ดอกนี่ สมงามแท้นี่ ขาเด้ ฮึบโอ้ย ขาคืองาม โอ้ อาดงามแท้ โอ้
โอ้ นี่เด
โอ้บ่เห็น
้
พี่น้องเอ้ย บ่เห็น อืม งามแท้
โอ้ย
โอ้ย สองดอกครับ ตุ้มตุ้ม สามดอกนี่ครับ เบิ่งดอกนี่
โอ้ย
โอ้สวยเลย ฮึบโอ้สวย สองดอกครับ อ้อมันนี่มีแต่จีจีเลยมันนี่
อืม
เบิ่ง นี่
โอ้ยดอกนะ
โอ้มันนี่นะขาวนะ แดงไม่ค่อยมีครับมันนี่นะ
อึบพี่ดอกนึง
ขาวก็จีใหม่ขึ้นใหม่ รอบใหม่เนาะ
อืม
มีแต่จีจี โอ้
สองสอง
ถ้าฝนตกว่าแดงจะเกิดอีกเนาะ
จะเป็นสะหันแดงมันมักซุ่มๆซื่นๆเนาะ
เนาะ คือ
โอ้
โอ้
ย
ย ว่าดอกนี้แล้ว สมสีงามเด้ อึ๊บ ปาด มีอีกครับอยู่นี่ นี่ก็แม่นเด้อเผื่อแต่เอาไว้ก่อน โอ้แต่ละดอกครับนี่แต่งามๆนี่นะ โอ้มื้อนี้มีแต่ จีๆเลย อืม
อือหือ โอ้เบิ่งดอกนี้ ใหญ่ค่ะ
ตูมข้างในครับ น่ะ ดอกนี่
อือหือ
อืม อืม สองดอกครับนี่ ฮึบ โอ้โห มื้อนี้นะครับ มีแต่งามๆ อืมก็พ่อครับแดง จีจีนี่โอ้โห นี่อยู่นี่ ร้อยเห็นสอง
อุ้ย อึ๊บ
โอ้ย
อึ๊บโอ้โห
ยาวครับโอ้ย
จักดอกจริงนะ
สามแล้วจริงๆโอ้ หอมเลยด้วยค่ะ
อ
อืมื
ม
นี่ ห้องละสองละสองก็ใครอยู่สองสามกันเนาะ
อืม
ขาด ขาดดอกนี่ ฮึบ
ทั้งสองดอกเลยมั้งมีแนวกินนี่
อืม วงกิน เกือบมันกุด
อืมมือขา
ผ้าโล่งเลยเนาะอืม งามหมายว่า อืม มันบัดสิดึงง่ายก็ดึงง่ายเด้อบัด เงาสิดึงยากก็ดึงยากเด้อ เนาะมันเป็นมังเงาเนาะ
เอ้ย โอ้ดอก อือ
โอ้ตูมแท้ ตูมอยู่
อู้ขา
อืม อืม อืม
อืม
อืม ฮึบ ปาดขาเงา
โอ้ตูม
ตูมบ่
กระเจียวแดงดอกแรก <laughs> ที่ตูมขนาดนี้มื้อนี้
สิเด้อ
เด้
โอ้ โอ้เพื่อที่หาเห็น ตุ่มๆขึ้นนี่ครับ
อ๋อ
จีจีขึ้นนี่นะ
โอ
อื้ ม งามครับ เอาก็ได้ดอกหนึ่ง
เด้ ดอกนี้
ค่อนข้างหายากอยู่ครับมื้อนี้ เนาะ
แม่นดิน
มันอยากบานเบิดแล้วก็
ดินแห้ง
เห็นแห้ง
ดอกกระเจียวไม่ป่งเลย
ให้เห็นบัดจีจีอยู่เนาะ กำลังขึ้นอยู่ครับเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ฮ้อนเอาขนาดเลย
เออ มันโน่นนี่ก็เป็นจังซี่บุ ดินกิน
ดินแก่นไหม
โน่นนี่บ่ค่อยใหญ่ก็ดอก แต่ตูมอยู่
อืม
อืม โอ้ <laughs>
ได้ยินแต่แดงแดงบ่
อืม
แดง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 
ภูขาวก็มี
อืม ใส่เฮ้ย
เดี๋ยวเสียให้เบิ่ง
อือ
นี่
โอ้
ขาวนี่
โอ
เออ้
โอ้ หลับตาไปเด้อ <laughs> กินแล้วก็ได้เน่า
ถ้าฝนยาตกแล้วดอกน้อยแล้วแดงก็ได้
เออ อืม
เนาะ อืม ตุ่มๆครับ โอ้
ดอกนี้
พอดอยู่วางนี่ ไงเท่ ฮึบ อืม พอด เป็นนี่นะ
โอ้
โอ้ ขาก็ได้ยาวครับ โอ
อืม
้ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โห
ต้องได้ตั้งท่าเอาคักๆเด้ โอ้
อืม
ยยังไง
ฟ้าใหญ่แท้ ดอกนี้นะ เบิ่ง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยเบิ่งดอกนี้ อื้อหือ
อื้อหือ อืม การเบิ่งวางนี้
อื้อหือคือมาปุ่มกันอยู่เป็นอันนี้
สี่ดอก
ที่ดอกน้อย อึ๊บโอ้ยนี่
โอ้ได้ขางามแท้ นี่ครับ ย่างหลายหลายนวลแล้ว ไอ้ตัวนี้ละถ้าส่วนมากสิเป็นจีทองหลายครับ
ดอกกระเจียวขาวทองหลายกระเจียวแดงไม่ได้กระดอนะคะมื้อนี้ได้สองสามดอกเอง
อืม ครับ ด้วยกระดอกน้อย
นี่ ดอกกระเจียวก็รอฝน
อืม
ผักหวานนี่คือสิ้นสุดการแตกยอดเรียบร้อยของบ้านสาวผู้ไทย
อืมไม่เห็นแตกยอดเลย
ถ้าฝนตกเซอร์รอบนึงก็คือมีแต่ยอดนะคะ
เนาะเจ้าเป็นหยังซั่น
เป็น แม่น ก็คือไม่ได้กินผักหวานมานี่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แหละ
เออ
เออเพิ่นมีแต่ยอดเลย ก็เลยพากันหาได้หาแต่ดอกกระเจียวนะคะช่วงนี้
ครับเขาเจ้าหลายอย่างมดแดงก็มันบ่ทันได้เห็นครับ มันบ่ทันได้โฮมแหม เป็นรังตะป่อมตะแปมน้อยๆอยู่เนาะ
แม่น
จักเป็นหยังจั่งซี้ปีนี้นะ เออรังมดแดงก็หลายอยู่แต่มันหั้กบ่โฮม
หลายหลายหางมดแดงอะหางน้อยๆแน่ๆนะคะ
อืม แต่มันบ่โฮมเป็นรังใหญ่
หลายอยู่ แม่น
เออ ดอกกระเจียวก็นี่แหละครับ โอ้มีแต่จีแล้ววะมื้อนี้นะ <laughs> มีแต่ตูมๆ
แต่ขาเพิ่นน้อย ถ้าหลังฝนตกจากสองสามมื้อเนี่ยว่าจะจะเฮิ่นหลายนะคะ
แม่น
ก็รอฝนอีคือเก่า
คือเก่า
แม่นฝนกระทิ้งชงได้หลายมื้อแหละ
ถ้ามาอีกรอบใหม่แรงๆก็สิได้ทั้งเห็ดบดทั้งดอกกระเจียวคือเก่าหั้นล่ะเนาะ
แม่น
อา แต่ก็รอซะก่อนไปเรื่อยๆ
ฮ้อนเอาขนาดมื้อนี้นะอย่าเฮ็ด
ธรรมชาติเนาะ แต่ละปีแต่ละอันก็บ่คือกันจักปี
แม่นปีกายนี่เฮ็ดออกรอบเดียว
อืม ครับ ปีนี้ก็ซ่อมเบิ่งสิเป็นจั่งใดบุ
แม่น
อ่าทางข้างน้ำหนาวก็จักเป็นจั่งใด
<laughs> เฮ็ดออกก็ส่งข่าวหน่อยเด้อค่ะ
<laughs> ครับผม
สาวผู้ไทยก็สิเฮิ่นไปหานำเนาะ
ครับ เอ้า
ไปวันนี้เรา
มื้อนี้ก็ออกเมือก่อน
จ้า
เอาไว้คลิปหน้าพู้นล่ะ
แม่นค่ะ
จั่งพ้อกัน
จ้า
คลิปนี้ก็กลับก่อน
ค่ะ
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ